เรียนท่านประธานในพิธี ดร.คุณหญิงฉวีวรรณ คำภา นายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ กับผม นายรัตนชัยวิชัย นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลในเมือง ในนามคณะกรรมการจัดงาน ตามโครงการส่งเสริมงานประเพณีบุญเดือนสี่บุญมหาชาติ ประจำปีพ.ศ. 2566 และพี่น้องประชาชน ตำบลในเมือง ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในวันนี้ ประเพณีบุญผะเหวดหรือบุญพระเวท เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญมหาชาติ ชาวอีสานจะนิยมจัดขึ้นในเดือน 4 ช่วงเดือนมีนาคม เป็นบุญประจำปีในฮีต 12 คอง 14 บุญพระเวทหรือบุญพระเวสสันดร เป็นประเพณีตามความเชื่อของชาวอีสาน
ฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีวันนี้ งานบุญพระเวทหรืองานบุญมหาชาติ เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของพี่น้องชาวอีสาน โดยได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยความเชื่อและศรัทธาในพุทธศาสนา ของเราดิฉันเองก็ได้มาร่วมบุญกับพี่น้องชาวหนองแวงไร่และพี่น้องตำบลในเมืองทุกปีค่ะ และมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่มีส่วนร่วมในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรา การจัดงานบุญพระมหาชาติ ที่เราต้องสืบทอดกันเป็นมรดก ทางวัฒนธรรมไว้ งานบุญนี้ ได้ประโยชน์หลายอย่าง ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ได้สร้างความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องในชุมชน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันดร.ฉวีวรรณ คำพานะคะ วันนี้เรามางานบุญพระเวทกันนะคะ ที่วัดสว่างโนนเพียง ตำบลในเมือง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น บุญเทศมหาชาติเนี่ยนะคะ มีประจำตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง การเทศมหาชาติเนี่ยนะคะ วันนี้ ทีมงานของเราก็ได้เดินทางมาและมาร่วมงานกันที่วัดสว่างโนนเพียง
ครับสวัสดีครับผมนายรัตนชัยวิชัยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลในเมืองนะครับ วันนี้นะครับเรารู้สึก เป็นเกียรติและยินดีนะครับที่ท่าน ดร.ฉวีวรรณ คำพานะครับได้มาเป็นประธานจัดงานบุญ มหาชาติในวันนี้นะครับซึ่งท่านก็มาเป็นประธานทุกปีนะครับสำหรับวันนี้นะครับจัดขึ้นในวันที่ 11 12 13 นะครับมีกิจกรรม 3 วันนะครับ วันแรกวันที่ 11 นะครับก็มีการยกฉัตร ซุ้มประตู พุทธลีลามหามุนีนาถนะครับแล้วก็มีการสู่ขวัญข้าว นะครับ มีการบริจาคข้าวนะครับบริจาคทานนะครับสำหรับวันที่ 2 คือวันนี้วันที่ 12 มีนาคมนะครับ ช่วงเช้านะครับท่านดร.ฉวีวรรณ คำพานะครับท่านก็ได้มามอบเงินให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการนะครับจำนวน 110 คนนะครับในภายในตำบลในเมืองของเรานะครับแล้วช่วงสายนะครับก็มีการโปรยทาน นะครับโปรยทาน แล้วก็นั่งช้างแล้วก็ช่วงเย็นก็มีการ ทำพิธีสู่ขวัญนะครับสำหรับพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับก็จะมีการฟังเทศน์นะครับเราก็จะเป็นจบพิธี
ครับผมนายโอ๊ตสุรศักดิ์โชตินวัฒน์นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่โอ๊ตได้มาร่วมบุญนะครับที่นี่นะครับกับคุณแม่ท่านดร.ฉวีวรรณ คำพานะครับแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่หน่วยงานราชการต่างๆนะครับที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าโอ๊ตเนี่ยวันนี้ที่เห็นแต่งตัวอย่างนี้นะครับก็ได้อานิสงส์จากคุณแม่นะครับให้รับเกียรติได้เป็นพระเวสสันดรครับซึ่งคุณแม่ไปเชิญกลับเข้ามาในเมืองซึ่งเป็นเรื่องล้อกุศโลบายตามประเพณีเพื่อให้ทุกคนได้มาเข้าวัด ทำบุญนะครับสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ปฏิบัติธรรมตามประเพณีโบราณนะครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับกับคุณแม่นะครับแล้วก็ได้ร่วมบุญกับคุณแม่มาตลอดเลยไม่ใช่แค่ที่นี่นะครับแล้วก็ทุกที่ด้วยนะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ มายังเหลืออีกหนึ่งวันนะครับวันพรุ่งนี้นะครับที่จะได้ฟังเทศน์มหาชาติทั้ง 13 กันเลยนะครับก็ ยินดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมอภิวัฒน์เงาะเศรษฐ์รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ครับปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ทางเทศบาลตำบลในเมืองได้ร่วมกับพี่น้อง ประชาชนชาวบ้านหนองแวงไร่ นะครับจัดงานบุญมหาชาติหรือว่าบุญพระเวสสันดรนะครับ ซึ่งทุกปีนะครับก็จะมีทางท่านดร.ฉวีวรรณ คำภา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เป็นประธานในพิธีซึ่งในงานบุญมหาชาตินะครับ ทุกปีที่เราได้จัดขึ้นนั้นก็จะได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องประชาชน ภายในตำบลในเมืองในอำเภอบ้านไผ่หรือว่าบ้านใกล้เคียงนะครับ ในงานบุญมหาชาตินั้นถือว่าเป็นงานใหญ่เป็นบุญใหญ่นะครับซึ่งพี่น้องชาวภาคอีสานเนี่ย ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเป็นต้นมานะครับก็จะมีการจัดงานนี้ เพื่อที่จะได้อัญเชิญพระเวสสันดรนะครับเข้าสู่เมืองเพื่อความร่มเย็นของคนในหมู่บ้านในชุมชนหรือว่าในเมืองนะครับอย่างปีนี้นะครับเราก็ได้ ทางคุณท่านฉวีวรรณ คำภาพร้อมกับคณะของท่านได้นั่งช้างนะครับไปเป็นขบวนแห่ไปอัญเชิญพระเวสสันดรที่หนองน้ำสาธารณะบ้านหนองแวงไร่นะครับซึ่งเป็น อีกที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ประดิษฐานองค์พระพุทธลีลามหามุนีนาถซึ่งคุณท่านฉวีวรรณ คำภาท่านก็ได้นำมาประดิษฐานไว้นะครับ และปีนี้บุญมหาชาติของเราถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ มีการบริจาคทานมีการ สร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ ในการสร้างบุญมหาชาติ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ในงานจัดงานปีนี้ครับ ครับขอบคุณมากครับ
เจริญพรอาตมาภาพพระครูปริยัติจริยาธรด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดสว่างโนนเพียงบ้านหนองเมืองไร่ตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งวันนี้ทางวัดได้จัด รักษาบุญประเพณีคือบุญมหาชาติหรือภาษาอีสานเรียกว่าบุญพระเวท ได้จัดมาก็10 กว่าปีแล้วซึ่งวันนี้ก็ได้ เมื่อวานก็มีการแห่ ขบวนช้างซึ่งนำโดยคุณท่านดร.ชีวัฒน์คำพาวันนี้ก็มีการฟัง เทศมหาชาติหรือเทศหกกษัตริย์ ก็ เป็นรักษาเพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานไว้ คุณท่านฉวีวรรณก็ได้มาแจกทาน จำนวนทุนละ 1,000 บาทสำหรับผู้ด้อยโอกาสก็ประมาณ 116 คนในเขตตำบลในเมืองก็ถือว่า ท่านก็ให้การสนับสนุนมาโดยทุกปี ให้โอกาสทางโรงเรียนปีละ 50,000 บาท แล้วก็โรงพยาบาล ชุมชน ท่านก็ได้แวะเยี่ยมตอนเช้า ก่อนจะเข้ามารับฟังพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติหกกษัตริย์ ก่อนอื่นอาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนากับคุณท่านฉวีวรรณคำพาที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด ก็ขอให้ท่านนี่แหละฉวีวรรณคำพาตลอดจนบริษัทในเครือฉวีวรรณกรุ๊ปจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมความมุ่งปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ